รายงานผลการปฏิบัติงาน ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่สอง ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นางพนิดา ศาลาดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง สาม สอง สอง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า รับเงินเดือนในอันดับครูผู้ช่วย สองหมื่นสองพันแปดสิบ บาท อายุ สามสิบเก้า ปี ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านหมากมี องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต การรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติการสอน ชั้นเตรียมอนุบาล หน้าที่พิเศษอื่นๆได้แก่ จัดทำบัญชีรายได้ของสถานศึกษา ฎีกาเบิกจ่ายในสถานศึกษา ทำหน้าที่ครูเวรประจำวัน ทำหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัด ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ได้มีการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรสถานศึกษา และมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เพื่อนำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการจัดทำและพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรรายวิชา และสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำหน่วยการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหาของหลักสูตร และมีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ ให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็ก ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น โดยใช้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เด็กมีความรู้และทักษะขั้นพื้นฐานที่จำเป็น มุ่งเน้นให้เด็กสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามวัย การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหน่วยการเรียนรู้ โดยสอดแทรกวินัย คุณธรรม จริยธรรม ในกิจกรรมเพิ่มเติม โดยมีการออกแบบนวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ได้รับประสบการณ์ตรงจากการฝึกปฏิบัติจริง บรรลุตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนจัดประสบการณ์ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้แบบประเมินรายบุคคลเพื่อเก็บข้อมูลของผู้เรียนนำมาวิเคราะห์ และประเมินพัฒนาการตามวัยนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ แบบประเมิน แล้วจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่นที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่สถานศึกษากำหนด โดยสามารถนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ปฏิบัติได้จริง มีการจัดสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ของผู้เรียน ตลอดจนมีการบันทึกผลหลังการสอน และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย มีการใช้สื่อนวัตกรรม โดยการออกแบบสื่อการสอนที่หลากหลาย นำมาใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ได้จริง จัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ และมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้อง กับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ ประสบการณ์ที่สำคัญ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิดจำแนก แยกแยะ ใคร่ครวญ ไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเอง มีความรู้ทักษะพื้นฐานในการจัดการ เจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การสร้างเครื่องมือ และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ได้มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐาน และจุดประสงค์การเรียนรู้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำด้านการสร้าง และการพัฒนาสื่อนวัตกรรม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนตามสภาพจริง แบบประเมินผลหลังเรียน แบบประเมินการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับสาระ มาตรฐานตัวชี้วัด และสภาพพึงประสงค์ ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้า และพัฒนาการของผู้เรียน ที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ได้ใช้กระบวนการวิจัย และดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง เหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น โดยจัดกระบวนการแก้ปัญหา การพัฒนาทักษะเชิงเหตุผล โดยจัดกิจกรรมการเล่านิทานประกอบคำถามปลายเปิด สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ให้รู้สึกเกิดความอบอุ่น อยากร่วมกิจกรรม มีความสุข สนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใสสมวัย ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดกระบวนการคิดสร้างสรรค์ ทักษะชีวิต จากการให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ดำเนินกิจกรรม และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ทักษะการร่วมกิจกรรม การปฏิบัติกิจกรรม ที่มอบหมายทั้งลักษณะงานเดี่ยว และกระบวนการทำงานกลุ่ม มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนเองนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ เพื่อค้นหาความถนัดและความชอบของตนเอง มีความปลอดภัย และมีความสุข การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน การให้คำปรึกษาและแนะนำผู้ปกครองเกี่ยวกับพัฒนาการในทุกๆด้านของเด็ก การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง ดำเนินการพัฒนาตนเอง โดยยึดหลักประเมินสมรรถนะ ทำให้ตนเองสามารถรู้จุดเด่น จุดด้อยของความสามารถในการปฏิบัติงานของตน และสามารถพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา และของตนเองอย่างแท้จริง ทั้งนี้แผนการพัฒนาตนเองในการจัดห้องเรียนที่มีคุณภาพ ไอ ดี Plan ที่ได้จัดทำขึ้น มีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา และได้รับความเห็นชอบจากผู้บริหารสถานศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเอง ตามแผนพัฒนาตนเอง หรือ ไอ ดี Plan ที่จัดทำขึ้นตลอดจนนำทักษะและประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้ารับการพัฒนาตนเองในกิจกรรม โครงการต่างๆ ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ทั้งด้านภาระการสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลต่อสมรรถนะในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพต่อไป และการพัฒนาที่ต่อเนื่อง จนทำให้การปฏิบัติหน้าที่มีความสมบูรณ์ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน อันนำไปสู่การพัฒนาตนเองให้เป็นครูมืออาชีพที่มีมาตรฐานในการปฏิบัติงานอย่างแท้จริง สามารถตรวจสอบได้ และพัฒนาไปสู่ความเป็นวิชาชีพต่อไป มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งรูปแบบเครือข่าย ทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook เป็นต้น การพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำรูปแบบกระบวนการพัฒนา พี แอล ซี ซึ่งส่งผลให้ หนึ่ง เกิดการประยุกต์แนวคิด องค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ สอง เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้ครูแสวงหาวิธีการ ที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ สาม ครูและบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนและผู้มีส่วนร่วม รวมกลุ่มกัน เรียนรู้ร่วมกันและสะท้อนการปฏิบัติ อย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง สี่ เป็นการทำงานกลุ่ม และเป็นทีม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ห้า เป็นการรวมตัวไปพร้อมกับการพัฒนาทักษะและการเรียนรู้เพื่อปฏิบัติหน้าที่ เป็นสถานที่สำหรับปฏิสัมพันธ์ ลดความโดดเดี่ยว เจ็ด สิ่งสำคัญที่สุดของ พี แอล ซี คือการทำงานที่มุ่งไปที่การเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำรายได้ของสถานศึกษา สอง จัดทำฎีกาเบิกจ่ายในสถานศึกษา สาม ร่วมกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สอง ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สาม มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ การรักษาคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม